โลกิก็ไม่รอด เรียบร้อยครับผมรีวิวเจนกันกี่รอบเนี่ย ว้าวว้าวว้าว โค้งไปก่อนครับ ปุ้ง เรียบร้อย Beyond Godlike เสร็จดิเสร็จไปครับ godlike กันไปครับ สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Demon Brawler กันอีกครั้งหนึ่งคลิปนี้นะครับผมจะพาไปเพื่อนมาลองเล่น test server เจ้า Crisis เป็นครั้งสุดท้ายกัน มา โดยอันแรกครับผมผมก็จะใช้ใช้เจ้า Crisis เนี่ยใช้ปืน Ripper มาลองกันว่าใน test สุดท้ายก่อนเข้าจริงในอีกวันสองวันเนี้ยมันจะเล่นเป็นยังไงครับผมมันจะโหดสักขนาดไหนและ setup ที่โคตรปั่นเลย Crisis Thermite ครับผมว่าด่านแคบๆนี่เฮ้ย Thermite ผมว่าน่าจะ work มากๆเดี๋ยวต้องลองดูครับผมนะจ๊ะโอเคสำหรับในเซตนี้ก็จะมีลาวานาครับผมก็มี Spectre ด้วยแล้วก็มี Crisis ปืนโค้งอีกทีหนึ่งแต่ตัวตัวผมอะจะเน้นไอ้เจ้า Thermite กับเจ้า Ripper ก่อนดูว่าใน test สุดท้ายเนี่ยจะเป็นยังไงจะปั่นสักขนาดไหนครับผมไปไปดูกันเลยว้าว โดยจุดสัญญาณครับผมเราจะต้องเปิดด้วย แน่นอนว่าต้องเป็น Crisis Ripper ครับผม ไหนๆก็เป็น test สุดท้ายก่อนที่จะลงสนามจริงแล้ว ว้าว โอ้อยู่หลังตึก โอเคสี่สาม สอง หนึ่ง ไอ้นู่นครับ โอเค โอเค เฮ้ยมาถึงนี่แล้วอ๋อไม่ใช่ไม่ใช่นู่นนู่นนู่นครับ ว้าวว้าวเฮ้ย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 ไปเสากลางกันแล้วเว้ยเฮ้ยนี่ครับ ตัวนู้นครับ เสร็จไหมล่ะเสร็จไหม <laughs> โคตรแรงสามสองไอหมอไอหมอไอหมอ เสร็จไปตัวครับหมอครับหมอครับหมอจะรอดเหรอครับสาม โอ้โอ้โอ้เฮ้ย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 อิมุกิ โอเคอิมุกิลงมานี่จ้า ว้าวว้าวฮิวก่อนเลยฮิวก่อนเลย สอง หนึ่ง โอ้โอ เรียบร้อยไปอีกตัวครับว้าว เฮ้ยเฮ้ยสี่สาม สองโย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 อิมุกิ โอเค เสร็จไปครับ rampage กันไป โอ้เลือดทั้งหมดเลยว่ะ ไอ้นู่นครับสองหนึ่ง ไม่ทันแล้ว โอ้ยโอ้ยอยู่หลังตึกอยู่หลังตึกอ๋อไอ้นี่ครับ สาม สอง เนี่ยเนี่ยแล้วแบบปืนแบบนี้นะถ้าเกิดลงสนามจริงนะปวดหัวเลยนะ เสร็จไปครับ godlike กันไปเฮ้ย แรงเกิน ไททันเหรอ ดูดิดูดิไททันน่ะเฮ้ยนี่คือยังไม่ได้กด skill ด้วยนะ บ้าบอ เนี่ยแล้วเป็นไงอ่ะ Titan Slayer ไปดิโอ้โห เวอร์ปะล่ะเวอร์ปะล่ะ เฮ้ยเอาแบบนี้จริงๆเลยเหรอ เฮ้ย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  เรียบร้อยไปครับผมเดี๋ยววิ่ง regen กันไป โอ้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 ไอ้นู่นครับ โอเค เสร็จไหมล่ะเสร็จไหมเรียบร้อยครับผม Living Legend ครับ โอ้โหสกายรอสกายรอซีเรียสด้วย มาตึมเลยว่ะมาตึมเลยว่ะ เฮ้ย Revenant ครับ เสร็จไปครับผม Living Legend กันอีกรอบโอ้โห โหดร้ายมากๆขอบอกครับ เรียบร้อยครับผม Living Legend กันกี่รอบเนี่ย ว้าวว้าวว้าว สาม สองหนึ่งมาครับ หู โอเคแอบก่อนครับ ไอ้นี่ครับ โอโอ ลงไหมลงไหม โอเค โอ้โห หรือว่าจะไม่รอดว่ะ เฮ้ยนี่ตัวอะไรกระทิงครับ โอเคกระทิงก็ นั่นไงว้าสี่สาม สองเฮ้ยล่วง <laughs> งั้นเราเอานี่ครับผมมา เราใช้ชาลังก้าครับผมนี่ปืนน้ำแข็งเลยปืนน้ำแข็งเลย ว้าว นี่เรามีเอฟเฟกต์เรามีเอฟเฟกต์ จะเหลือล่ะจะเหลือล่ะ โอเคเรียบร้อยไปครับ แดงไปเอาแดงแดงไป เฮ้ยเฮ้ยเมตรเมตรเมตร โว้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  โอเคครับ เพิ่ม damage เข้าไปครับ โอ้ยโอ้โหย ใส่ตัวแดงไปครับผม ว้า <laughs> ตัวแดงแจ๋เลยหุยหุยหุยลงยันแม่ลงยันแม่ เสร็จไปตัวครับผม เรียบร้อยไปไม่ใช่เราไม่ใช่เรา จบไหมล่ะจบไหมล่ะ เสร็จดิเสร็จไปครับกดไลค์กันไปครับ โดนดีครับโดนดีครับโอ้โห พุดปื้ดเลยหายเลยหายเลย <laughs> โอ้ว้าวเกิดอีกไหมล่ะ อ้าว แหม โอเค yes ชนะไป ชนะแบบรวดเร็วและรุนแรงว้า เฮ้ยใช้ได้นะ ว้าวว้าวว้าว โอเคครับผม ก็ดูดิสี่ล้านสิบห้าคิวอ่ะเฮ้ยสิบห้าคิว <laughs> โคตรเยอะเฮ้ย จุดสัญญาณครับผมเราเปิดด้วยนี่เลย Crisis Thermite ครับ หวังว่าจะฮาเฮกันนะ <laughs> นี่คือแบบเนี่ยแล้วเราก็ไม่รู้ระยะไว้ถ้าเกิดแบบ เราแบบไม่กดตาทิพย์ใช่ไหม เราก็จะไม่รู้ระยะว่าเฮ้ยตอนนี้มันเท่าไหร่แล้วอะไรอย่างนี้นะระยะของมันอะ โอเค หวังว่าเราจะได้ระยะแหละ บึ๊บเข้าไปครับโอ้โหไม่ได้ว่ะเฮ้ยทะลุอยู่เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันถึงนี่แล้วครับผม ว้าวว้าวเซตเซตไป ปึ๊บเข้าไปครับ นี่เฮ้ยคิวเลยว้าว ไอ้นี่เซราฟเซราฟอยู่ไหนไหนสองสองสองก่อนสองก่อน ไปเซราฟก็ได้วะมา โอ้ยไม่น่ารอดว่ะไอ้ตัวนี้แล้วกันครับผมจับมิโล่เหรอ ปึ๊บเขาให้ครับโอ้ยคิวเลยว้าวว้าว เฮ้ยเฮ้ยดิมิเตอร์วุบตามดิมิเตอร์ไปเลยอ่ะ โอเคเจ๋งเจ๋งเจ๋ง ตัวนี้ครับ บับ โอ้ยไททันดีอย่างเงี้ยไททันดี นี่ครับตัวนี้ครับ มันเปลี่ยนเป้าอีก จัดไปครับผม ปึ๊บ มามามาไม่โดนเหรอเฮ้ย เฮ้ยตัวนี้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  จะโดนไหมอ่ะนั่น โดน <laughs> นัดเดียวก็ได้นี่นี่เอาไป ปึ๊บ อืมลงมากับพี่อีกหนึ่ง โอเคครับผมตัวนี้นะไซเรนเหรอ อ๋อ ใช่ป่าวะเซราฟฟาบเนียอะไรเนี่ยตัวไหนเนี่ย โอเคโอ้ยอ้าวรีรูเรียมุงเดเมจมันดีเลยหมด สาม สองโอเคฟาบครับหนึ่ง ไปจ้า เสร็จไปแรมเพจกันไปครับ เน่เน่เน่ไอเน่ไอเน่ไอเน่ตัวอะไรวะตัวอะไรวะ เฮ้ยบีมอสครับหยุดก่อนลบ ปึ๊บเต็มหัวเต็มหัว เฮ้ยเฮ้ยมาแล้วมันมาแล้วมาแล้วเพื่อนเฮ้ย สองตัวอะไรไม่รู้อะตัวอะไรไม่รู้ล่ะ โค้งไปก่อนครับ ปุ้ง เรียบร้อยบียอนกดไหล อุ้ยโคตรปวดโคตรเจ็บปวดไอ้เน่ไอ้เน่สาม สอง หนึ่งไปครับ โค้งไปโอ้โหติดหน่อย ติดหน่อยก็ยังได้ว้าวเฮ้ยโคตรอุ้ยเฮ้ยโลกิว่ะโลกิว่ะ เฮ้ย no sir ไม่เอาสิโอเคครับผมมา สองหนึ่ง โลกิก็ไม่รอด เฮ้ยโลกิโลกิโลกิเรามีตาทิพย์ไงเรามีตาทิพย์ไงนี่ครับผมโค้งไป ป๊าบ สเปกเตอร์ไม่โดนอ่ะไม่โดนอ่ะ โอเค ไอ้นี่นี่นี่ตัวใหญ่ไหมเนี่ยเฮ้ยกระเด็นมาไกลมากกระเด็นมาไกลมาก ไปครับผม ปุ้งโอ้โหย โอ้พระเจ้าช่วย <laughs> ตัวนี้ครับผมตัวอะไรไม่รู้อ่ามา โค้งไปครับเพิ่มพลังอ่ะเสร็จเพื่อนไปก่อนเสร็จเพื่อนไปก่อน เครเครเครเฮ้ยฮาว่ะสนุกว่ะเฮ้ยใช้ได้เลยนะ อย่างปันน่ะไอ้นี่อุ้ยเฮ้ยเฮ้ยลูชาดอ no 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 น่าจะไม่รอดนะ demon นะ ป้าบ โอ้ยครึ่งนะเกือบครึ่งนะเกือบครึ่งเลยนะไอ้นี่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 สาม สองหนึ่งเซตอินทราไว้ไม่น่ารอดแล้วล่ะไอ้นี่ครับผม ไอ้นี่ก็ได้มาตัวไหนก็ได้มา ป้าบ โอ้ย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 มาแล้วมาแล้วมาแล้วสกายล้อจริงด้วยอ่ะมันเปลี่ยนโหมดแล้วครับ เราก็แอบดิจ้า โอเค ปึ้งเข้าไปครับ โอ้ยโอ้ยใช้ได้เฮ้ยตัวนี้ตัวนี้นี่ลูซิดอร์เมื่อกี้เหรอเหลือสองตัวแล้วเหลือสองตัวแล้ว โอเค หมดยางอ่าไอ้นี่ครับผม เราก็ตะล่อมตะล่อมไปอย่างนี้กัน ปึ๊บติดเพียบเลยโดนกี่เม็ดเนี่ย โอ้โอตัวอะไรวะ จัดมาครับผม ยานแม่ลงไปก่อน โอเค เฮ้ยเกินระยะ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  เฮ้ยเกินระยะไกลเลยไอ้นี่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  โค้งโอ้เกินระยะอีกแล้ว เฮ้ยเกินระยะไปไกลเลยเฮ้ยนี่โอเคครับผมเรามาอ้อมข้างล่างกันได้มา ไม่น่ารอดแล้วโอ้โหจบเลยปะโตโตโตโคตรปวด <laughs> เฮ้ย ยังฮาแรงมากเลยนะ อุ้ย สายนี้มาแบบที่ด่านแค่มันได้ไงแต่ถ้าเกิดนึกภาพด่านสปริงฟิลด์ไกลๆด่านเดดน็อตด่าน ไอ้แคนยอนเงี้ยไม่รอดโอเคให้เก้าคิวแต่ว่าได้แค่สองล้านสี่เฮ้ย กลับมาลงจอดแล้วครับผมโอ้โห เตรียมรับแรงกระแทกกันได้เลย โหดมากอ่ะเฮ้ยคือด่านกว้างๆเว้ย Reaper โอ้โหเก็บพันร้อยบ้าบอแล้วแบบเจาะ Last Stand เจาะ force field เจาะได้ทุกโลกอย่างเงี้ย อุ้ยเจ็บปวดแน่ๆเพื่อนๆแล้วยิ่งมีโดรนเจ้าตัวนี้ด้วยนะ เจ้าโชว์ดาวตัวนี้นะเวลาเจ้า Crisis ผมกดยิงปุ๊บมันจะแรงขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ทันทีเลยเพราะว่ามันถือว่าเป็นการออกจาก stealth ว่ะ อู้หูแต่ถ้าเกิดผมว่าถ้าเกิดใช้หุ่นตัวอื่นเช่นบีมอสอย่างเงี้ยความแรงของเจ้าปืน Reaper นี้ก็อาจจะไม่ได้เต็มที่ครับผมเพราะว่าเจ้า skill ของ Crisis เนี่ยก็จะแรงขึ้นอีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ ซีดๆกันเลยแต่ว่า ไอเซนนี้โคตรปั่นเลยว่ะ เฮ้ยย่องย่องอยู่แอบโยนแอบโยนแบบนี้เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันกวนมากๆเลยนะแต่ว่ามันมีปัญหาคือแบบพวกหายตัวเว้ย เราจะล็อกเป้าไม่ได้ใช่ไหมแล้วพอเรากดตาที่ปุ๊บ มันก็ต้องใช้เวลาสามวินาทีอะไรอย่างนี้อาจจะเป็นปัญหานิดนึง แม่แต่ถ้าเกิดอ่ะเฮ้ยในเซิร์ฟจริงมันมีนักบินใช่ไหมอาจจะแบบเพิ่มตาที่เพิ่มขึ้นเป็นแปดวินาทีอะไรอย่างนี้ก็น่าจะโอเคขึ้นโอเคกันเพื่อนยังไงสามารถคอมเมนต์มาคุยได้นะผมว่าเจ้า Crisis ใน test สุดท้ายเนี่ยมันโหดมันเล่นมาสักขนาดไหนถ้าเกิดเพื่อนๆได้มาเนี่ยเพื่อนๆจะเอามันมาเล่นหรือเปล่านะครับผมมาคุยกันสำหรับวันนี้ผมขอตัวก่อนสวัสดีครับบ๊ายบาย บอล